กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มัลดีฟ Channel นะคะ วันนี้เราของเราทุกคนเนี่ยมารีวิวเจ้า Defender Defender หนึ่งร้อยสิบ นะคะชื่อว่า Landrover Defender หนึ่งร้อยสิบ โอเค วันนี้นะคะ ก็คือ เดี๋ยวผมจะมารีวิวข้างในกับข้างนอกว่ามีอะไรบ้างครับพี่อยากดูแล้วตามผมมาครับ มาโทษได้รับเสียงแหบไปหน่อย ตรงนี้คือล้อยางรถนะ ตรงนี้คือล้อล้อยางรถทุยเออถูกแล้ว อันนี้คือล้อยางรถ แล้วอันนี้เอาไว้สำหรับวิ่งนะคะ เผื่อล้อโดนตะปูแต่ว่าล้อยางแบน แล้วก็ได้เอาล้อเนี้ย มาเปลี่ยนนะ เนี่ยเนี่ยล้อล้อพวกนี้เห็นไหมครับ นี่แล้วดูข้างในมันคือ มันคือที่เกี่ยวล้อนะ เนี่ยที่เกี่ยวล้อมันมาทะลุแบบนี้ อ่ะ ของเด็กนะ เนี่ยคือที่ขึ้นบันไดของเด็ก เนี่ยขึ้นบันได เนี่ยเห็นไหมง่ายมากครับ เวลาลงก็ง่าย ง่ายมาก อันนี้คือไฟไฟออโต้นะ ไฟออโต้ สำหรับเวลามืดแล้วเราก็ได้เปิดไฟแล้วเผื่อเราเบรกเราเราเบรกก็ได้มีไฟแดงไฟเหลืองฝั่งนู้นก็ฝั่งนี้ โอเคนะ ตรงนี้คือ ไฟไฟหลังนะ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ยังไม่มีไฟหลังเฮ้ยตรงนี้ ไฟหลังหายไม่ไม่เป็นไรนะแต่ตรงนี้มันเหมือนกับอันนั้นใช่ไหมเราพา ไปดูข้างในรถได้เลยครับ อ้าว ไม่ได้ นี่ฮะ เป็นไงครับ เบาะยังสวยเลย ดู แล้วหรูหรามากเลยนะคะ เดี๋ยวผมให้ดูตรงข้างหน้าไหมครับ ให้ผมดูตรงข้างหน้า เนี่ยครับ สวยไหมครับนี่ อ่าตอนนี้ผมก็จะเอาคันนี้ ไปลอยกระทงและนั่งคันนั้น นั่งท้ายไปลอยกระทงกันนะครับไปเราไปทง